สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอต่างหูค่ะ อันนี้เป็นชิ้นที่พิเศษมากๆค่ะ ด้วยทับทิมพม่าเจียระไนนะคะ คู่นี้สวยจริงๆ แล้วก็เจียระไนเป็นรูปเหลี่ยม ซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยได้เจอนะคะ ว่าเป็นรูปเหลี่ยมจับคู่กันได้ แล้วมีคุณภาพสวยขนาดนี้นะคะ แดงสดสะอาดนะคะ สีสวยฉ่ำ แล้วก็ด้วยรูปแบบของดีไซน์ที่ทำมาก็เอ่อรูปแบบเรียบเท่นะคะ ไม่เลอะเทอะ เก๋ไก๋สามารถใส่ได้นานคลาสสิกดีไซน์เลยนะคะ ทับทิมสองเม็ดนี้ สี่จุดสามศูนย์ กะรัตค่ะ และเพชรที่ล้อมทั้งทั้งหมดเลยนะคะ รวมอีก สองจุดหนึ่งสี่ กะรัตนะคะ ประกอบด้วยทั้งเพชรมาคีเพชรเหลี่ยมเพชรกลมนะคะ ก็จัดวางกันได้อย่างเก๋ไก๋ลงตัว ถ้าได้มาเห็นนะคะ รับรองเลยค่ะ ทับทิมคู่นี้มีเสน่ห์มากๆค่ะ และเป็นรูปรูปเหลี่ยมที่เท่เวลาที่คุณคุณสวมขึ้นหูแล้วเนี่ยนะคะ เป็นสีแดงก็จริงแต่มีความเท่ดูเด่นเป็นสง่าแน่นอนค่ะ หากท่านใดสนใจลองแวะเข้ามาลองชมกันได้นะคะ ที่ชูชัยค่ะชั้นกราว The Emporium นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ